สวัสดีครับ สวัสดีมวลมหาประชาชนที่ปทุมวันและที่ฟังการถ่ายทอดสดผ่านทางบลูสกาย ตอนนี้ โพลไม่ได้พกนะครับพกยาแก้ไอเป็นหลักอยู่ตอนนี้ พูดไปไอไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไอก็ต้องขอประทานอภัยด้วย วันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องชาวนานะครับแต่ว่าจะพูดให้ฟังว่า ประเด็นร้อนครับ ทำไม เป็น AIS ทำไมต้อง AIS ครับในขณะนี้ หลายคนเริ่มไปเปลี่ยน ซิมนะครับจาก AIS เป็นบริษัทอื่นแล้ว แล้วก็มีข่าวกระจายกันอยู่ทั่วว่า AIS เนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณทักษิณเลยณขณะนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับแล้วท่านตัดสินใจเอาเอง แต่ว่ากรณี AIS เนี่ยมันเป็นมหากาพย์ ถ้าจะยืนพื้นเล่าแต่ต้น ต้องเล่าความชั่วตั้งแต่สมัยก่อนนู้น แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยเสียหายอะไรไปบ้าง และทำไม มวลมหาประชาชนถึงไปเปลี่ยนระบบจากค่ายมือถือ AIS เป็นระบบอื่น เริ่มก่อนเลยครับ เอาประเด็นล้วนๆมีแต่ข้อมูลวันนี้ ในกรณี ของบริษัท AIS เนี่ยสมัยก่อนก็สู้กับเพื่อนธรรมดา ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น คุณทักษิณเองก็เป็นพ่อค้าธรรมดาครับ ที่แกบอกว่าแกรวยขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยต้องขอยืนยันว่าไม่ใช่หรอก แกรวยขึ้นจากการเอาเปรียบเพื่อนทั้งนั้น ทำไมบริษัทนี้ตอนขายหุ้นไปในปี 49 ให้กับสิงคโปร์คือเทมาเซก มูลค่าหุ้นมันขึ้นเอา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  มันขึ้นเอาเพราะเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. บริษัทมือถือ ตอนสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี AIS เนี่ยจะต้องไปทำสัญญา กับบริษัท TOT ครับ เป็นการเช่า ถนนหรือทางเดินคลื่นความถี่ของ TOT รับผิดชอบอยู่ ก็ต้องทำสัญญาระหว่างกัน พอคุณทักษิณขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แกไปลดส่วนแบ่งรายได้ จากที่ AIS ได้มาเท่าไหร่ จะต้องไปแบ่งให้ TOT 30% แกลดมันดื้อๆเลยเหลือ 20% นี่ไงนายกรัฐมนตรี คนปกติทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ ไม่มีทางทำได้หรอกครับ เพราะว่าบอร์ด TOT ที่เลือกกันไปสรรหากันไปก็พวกเดียวกันทั้งนั้น สุดท้ายก็ลดส่วนแบ่งรายได้จาก 30% ที่ต้องจ่าย TOT เหลือแค่ 20 ไปแก้ระบบที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือระบบจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตร สมัยก่อนเขาต้องจ่ายค่าสัมปทานเช่นคุณอยากเป็นสัมปทานบริษัทมือถือบริษัทนี้ ก็ต้องไปจ่ายค่าสัมปทาน แกก็คิดระบบใหม่ เอานักวิชาการช่วยกันคิดและนักวิชาการหลายคนก็ได้ดีแต่ผมไม่เอ่ยนามชื่อท่านกันแล้วกัน ไปคิดว่าเลิกเก็บภาษีสัมปทานมิตรเลิกเก็บระบบสัมปทานเถอะ เปลี่ยนไปเป็นระบบเก็บภาษีสัมปทานมิตรแทน เป็นยังไงครับ AIS ก็จ่ายเงินถูกลงไปอีก ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีทำได้ไหมครับ ไม่มีทางทำได้หรอกครับ และที่มันเลวสุดๆแล้วได้ใจก็คือว่า ดาวเทียมในประเทศไทยตอนนั้นเขาจะยิงดาวเทียมไทยคมไทยคมนี่เป็นชื่อพระราชทาน ในน่านฟ้าประเทศไทยยิงดาวเทียมได้ทั้งหมด4ดวง4ดวงเท่านั้น ไทยคม1ยิงขึ้นไป ไทยคม2จะต้องเป็นดาวเทียมสำรอง ไทยคม3ยิงขึ้นไปไทยคม4จะต้องเป็นดาวเทียมสำรองไทยคม3พูดง่ายๆคือยิง1อีก1ต้องสำรอง ยิง1ขึ้นไปไม่มีปัญหาครับ ก็ยิงดาวเทียมไทยคม2ขึ้นเป็นสำรองก็ไม่มีปัญหาอีกครับ คราวนี้พอตอนเป็นนายกรัฐมนตรีมันมาแปลกครับยิงดาวเทียมไทยคม3ขึ้นไปเป็นดาวเทียมหลัก แต่แทนที่จะยิงดาวเทียมไทยคม4เป็นดาวเทียมสำรอง กลับไปยิงดาวเทียมที่ชื่อว่า IP Star เป็นดาวเทียมไทยคม4แล้วไม่ได้ทำหน้าที่เป็นดาวเทียมสำรอง ทำเป็นหน้าที่เป็นดาวเทียมหลัก มันไหมครับ ดาวเทียมหลักมันเป็นยังไง ปรากฏว่าการใช้ดาวเทียม IP Star หรือการใช้ดาวเทียมหลักดวงที่ 4 ส่วนมากแล้วจะไปใช้เอื้อประโยชน์ต่อระบบอินเทอร์เน็ตในประเทศไกลๆหลายสิบประเทศ ม้วนนิ่มเลยครับ รู้ไหมว่าเขาประหยัดเงินไปเท่าไหร่ เรื่องของโครงการดาวเทียม IP Star 4 ก็ใครประหยัดบริษัทชินแซทเทลไลท์ ก็คือบริษัทชินคอร์ปไอ้เดียวก็เท่านั้นชินคอร์ปมันเป็นเจ้าของทั้งหมดครับ ประหยัดอะไรไปบ้าง 1ค่าดาวเทียมพัฒนาดาวเทียม 4,000 กว่าล้านไม่ต้องจ่าย 2ค่าสัมปทานยิงดาวเทียมหลักเพราะมันเอาดาวเทียมสำรองลักไก่ไป พี่น้องว่าเท่าไหร่รู้ไหมครับ 16,000 กว่าล้าน และที่สำคัญ ทักษิณเนี่ยนั่งเป็นประธานบอร์ด BOI นายกรัฐมนตรี บอร์ด BOI คือบอร์ดส่งเสริมการลงทุน ต่างชาติอยากจะลงทุน BOI เขาจะยกเว้นภาษีให้8 ปี ไอโครงการดาวเทียม IP Star หรือถ้าไทยคมซี ได้รับยกเว้นภาษีอีก10,000 กว่าล้าน เพราะทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีประธานบอร์ด BOI มันเดินสามตาเข้าฮอตเลย สุดท้ายประเทศไทยเสียหายสิครับ ก็ดาวเทียมเขายิ่งขึ้นเป็นดาวเทียมสำรองเกิดไทยคม3ใช้การไม่ได้ปรากฏมันเกิดอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทยว่าดาวเทียมไทยคม3ใช้การไม่ได้ เราจะต้องไปจ้างความมันแตกตอนที่เราไปจ้างดาวเทียมของอินโดนีเซีย ประเทศก็เสียหายครับ ถึงมาถึงบางอ้อว่าอ๋อ มึงลักไก่แบบนี้นี่เอง นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ยังมีอีกครับ และผมจะเล่าเจาะไว้ต่อว่าบริษัทนี้ทำอะไรอีก ชินคอร์ปนี่แหละ เมื่อกี้เล่าแล้วเรื่องไทยคม ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีทำได้ไหมครับ ไม่มีทาง และที่มันมันกว่านั้น ก็คือเรื่องของเงินกู้พม่า ไอ้บริษัทชินคอร์ปมีบริษัทลูกคือบริษัทชินซัทไลท์ จะไปลงทุนที่พม่าพม่าเขาจะมีมือถือ มันก็บอกว่าในขณะนั้นคุณทักษิณเองเนี่ย แกบอกว่าแกอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เจ๋งมากแบบมหาเดของมาเลเซีย มาเลเซียนี่นายกรัฐมนตรีมหาเดท่านทำ มอเตอร์เวย์ใหญ่ๆครับ ขนส่งมวลชนในมาเลเซียพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินในมาเลเซียเลย มหาเดลงจากอำนาจใหม่ๆทักษิณอยากขึ้นเป็นผู้นำอาเซียน ก็เลยบอกว่าจากนี้ จะปล่อยเงินกู้ให้กับประเทศที่ด้อยพัฒนาที่เป็นประเทศเพื่อนบ้าน ไปตั้งหน่วยงานหนึ่งอยู่ภายใต้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง ให้เงินกู้พม่าไป 4,000 ล้าน นึกว่ามันจะให้ฟรีๆแล้วครับ สุดท้ายแล้วก็ไปบังคับ ให้พม่าใช้เครือข่ายของกลุ่มชิน ก็คือเอาบริษัท เอาเงินกู้ผ่านธนาคารเอ็กซิมหรือธนาคารเพื่อการส่งออกของธนาคารประเทศไทยเนี่ยเอาไปกู้ 4,000 ล้านดอกเบี้ยถูกๆให้กู้แบบขาดทุน แล้วก็ไปใช้บริษัทชินเพื่อได้สัมปทานโทรศัพท์มือถือในพม่านี่ไงมึงถึงรวยขึ้นทุกวันทุกวันนี้ ก็พูดไปกี่เรื่องแล้วล่ะครับที่รวยขึ้น ตั้งแต่โกงดาวเทียมช็อตเดียวก็ล่อไปหลายหมื่นล้านแล้ว ตั้งแต่โกงระบบภาษีเปลี่ยนจากสัมปทานเป็นสัมปทานมิตร ตั้งแต่เปลี่ยนการลดส่วนจัดเก็บรายได้ของ TOT จาก 30% เหลือ 20% และสุดท้ายเอาเครื่องมือที่เป็นธนาคารของรัฐคือธนาคาร Exim Bank ไปปล่อยกู้ให้ธุรกิจตัวเองที่อยู่ในพม่าให้ได้สัมปทานมือถือไป นี่ไง ความร่ำรวยของคุณทักษิณไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณเก่ง ไอ้นิสัยแลกเช็คเนี่ย วันนี้มาเป็นรัฐบาลรักษาการก็เที่ยวแลกเช็ควุ่นๆอยู่เหมือนโครงการจำนำข้าวนี่แหละไม่มีอะไรเก่งหรอกเหมือนเดิมถ้าไม่โกง เพราะฉะนั้นผมอธิบายแล้วนะครับ ว่าหุ้นของชินคอร์ปที่ขึ้นพรวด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 ไปเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเก่ง เกิดขึ้นเพราะคุณมีผลประโยชน์ขัดกัน สุดท้าย ศาลเขาสั่งยึดทรัพย์ 46,000 ล้านนำทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน ที่จริงศาลก็สั่งยึดน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมีมูลค่าเกือบแสนล้าน แต่ก็เอาละครับ นั่นเป็นส่วนของการคดีแพ่ง ทำไมคุณทักษิณไม่ยอมกลับเมืองไทย คิดว่าเขากลัวคดีที่ดินรัชดาเหรอครับ โทษ2 ปี จริงๆแล้วสิ่งที่เขาตอบประชาชนอยู่ในขณะนี้คือที่ดินรัชดา ต้องเล่าพ่วงไม่งั้นไม่เข้าใจ ที่ดินรัชดาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เมียซื้อ และผัวไปเซ็นไอตัวสำเนาบัตรประชาชนสำเนาข้าราชการ มันเป็นเรื่องที่เมียซื้อและผัวขาย ทำไมผมพูดอย่างนั้นครับ ไอกองทุนฟื้นฟู ทุกวันนี้ยังนั่งหน้ายิ้มแป้นกันได้หลายคนในกองทุนนี้นะครับ จริงๆต้องถูกเล่นงานไปหลายคนแล้ว กองทุนฟื้นฟูก็อยู่ที่แบงก์ชาติ เขาขายที่ดินรัชดาให้คุณหญิงพจมาน แต่นายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีครับกำกับดูแลกองทุนฟื้นฟูโดยตรง มันคือเมียซื้อและผัวขาย มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ อย่างนี้เป็นต้น ที่ดินรัชดา มีที่ไหนล่ะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดปี 2546 วันที่ 31 ธันวาเป็นวันทำการเพราะรอคุณหญิงพจมานโอนที่ก่อนเพราะปีนั้นเนี่ย มันลดหย่อนภาษีการโอนที่ดินกัน คิดดูขนาดออกมติครม.ให้วันที่ 31 ธันวาไม่ใช่วันหยุดราชการเพื่อรอคุณหญิงพจมานโอนที่ให้เสร็จเพื่อลดภาษี ก็ช่างทำได้แล้วครับ ปีถัดมาไอ้ที่ดินแปลงเดียวกัน พระราชบัญญัติผังเมืองออกใหม่ทั้งกรุงเทพมหานครไอ้จากที่เคยสร้างตึกสูงไม่ได้ราคาที่มันเด็กๆพอปีถัดมาร่างพระบัญญัติผังเมืองใหม่ให้สร้างตึกสูงได้ราคาที่คูณไม่รู้กี่เท่า แบบนี้มันผัวซื้อ โทษทีครับเมียซื้อผัวขายแล้วโกงให้บวกอีกต่างหากก็ถึงโดนจำคุก2 ปีไง คราวนี้คุณทักษิณกลัวคดีนี้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ เมื่อสักครู่ที่ผมบอกแล้วเรื่องของคดีชินคอร์ป ศาลเขาสั่งนำทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน 46,000 ล้านเป็นลาภที่มีควรได้ เพราะคุณทำให้หุ้นมันขึ้นผิดปกติเพราะคุณมีผลประโยชน์ทับซ้อน นั่นเป็นส่วนแพ่งไง แต่ในส่วนอาญาเนี่ย คือคุณทักษิณไม่ได้มารายงานตัวเขาเลยไม่สามารถเอาตัวคุณทักษิณขึ้นคดีได้ ถ้าคุณทักษิณมาคำพิพากษาในคดีนี้มันผูกมัดคุณทักษิณอยู่แล้วไง คือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากคุกอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นที่คุณไม่มาเนี่ยคุณกลัวเรื่องนี้ พอคุณกลัวเรื่องนี้คุณจะอธิบายต่อกับคนเสื้อแดงยังไงน่ะ พอจะอธิบายที่รัชดาก็บอกว่ามันไม่มีอะไรแค่เซ็นสำเนาบัตรประชาชนไอ้สำเนาบัตรข้าราชการ คุณตอบได้ไง แต่พอไอ้เรื่องโกงชินขอบเนี่ยคุณตอบไม่ได้ไง แล้วถ้าคุณมาเมื่อไหร่ก็คุณติดคุกคดีนี้แน่นอนคือถ้านิรโทษกรรมแล้วก็หมายความว่านิรโทษแล้วนิรโทษอีกนิรโทษแล้วนิรโทษอีกออกมันสัก10 ทีคดีคุณยังไม่หมดเลยคุณทักษิณเอ้ย เพราะฉะนั้นเข้าใจแบบนี้ก่อนครับ นี่คือการปูพื้นก่อนว่า ไอ้บริษัท AIS มันมายังไง เอาล่ะ รับมรดกชั่วไป หมายถึงคุณทักษิณขายออกไปให้เทมาเซกเทมาเซกเป็นรัฐวิสาหกิจของสิงคโปร์ แล้วสิ่งที่ผมจะทวงคืนวันนี้ฟังชัดๆครับ กิจการโทรคมนาคม มันมีกฎหมายครับ พระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม เขาให้คนต่างชาติถือหุ้นได้ ไม่เกิน 25% เคยมีการขอแก้ไขกฎหมายนี้มาแล้วแล้วมันไม่สำเร็จ จริงๆสวในขณะนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี อาจารย์เจิมศักดิ์ และน่าจะมีคุณสมเกียรติอ่อนวิมลอยู่ด้วยณขณะนั้นเนี่ยต้านไม่สำเร็จ แต่สุดท้ายอาจารย์สมเกียรติก็เอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าปลายปี 2549 ยังจำไม่ลืมคือ 20 มกราคม 2549 กฎหมายฉบับนี้มีผลใช้บังคับ ผลว่าอะไรครับ ห้ามต่างชาติถือหุ้น 25% มันเปลี่ยนใหม่เป็นห้ามต่างชาติถือหุ้น 49% ทำไมล่ะครับ ก็เพราะมันต้องการจะขาย AIS ให้กับเทมาเซก ก็เลยแก้กฎหมาย ทำไมคราวที่แล้วแก้ไม่ได้ล่ะตอนอาจารย์สมเกียรติสู้กันใหม่ๆแล้วทำไมพอปี 49 ปลายปีมันแก้ได้อยากรู้ไหมครับ คำตอบก็คือสวเป็นขี้ข้ากันเกือบหมดสภาไง ไปดูเถอะ ในคำวินิจฉัยของศาลนี่พยานระบุชัดเจน ได้เงินเดือนกันขั้นต่ำเดือนละ 50,000 บาทวุฒิสมาชิกทำหน้าที่ถอดถอนแต่งตั้งองค์กรอิสระ ผ่านกฎหมาย และประเทศไทยมันจะอยู่ได้ยังไงแล้วเขาจะไม่ปฏิวัติมึงได้ยังไง ก็รับเงินเดือน 50,000 บาทเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆสุดท้ายแล้วก็แก้กฎหมายพรบกิจการโทรคมนาคมเพิ่มจาก 25% เป็น 49% ระบอบทักษิณมันแยบยลครับ มันไม่โกงตรงๆหรอก มันเส้นใหญ่มันต้องแก้กฎหมายให้ผิดเป็นถูกก่อน เพราะฉะนั้นมันแก้กฎหมายแล้วให้ต่างชาติถือได้ 49% เทมาเซกก็เข้ามาถือ 49% โดยถือผ่านบริษัทกองทุนที่ชื่อว่าแอสเพน ซึ่งวันนี้แอสเพนก็ยังถือหุ้นในบริษัทชินคอร์ปอยู่ ถามว่าอันนี้ มันไม่ชอบธรรมไหม มันไม่ชอบธรรมแน่ๆเพราะคุณเปลี่ยนจาก 25% โดย 49% โดยการซื้อสวทั้งนั้น แต่ก็เอาล่ะ คุณแก้กฎหมายมาแล้วเนี่ย ผมไม่เถียงคุณละครับ แต่สิ่งที่ผมจะฟ้องพี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้คือ ตามกฎหมาย ในสัดส่วนของ 51% เมื่อกี้ 49% เทมาเซกซื้อใช่ไหมครับ ต่างชาติใช่ไหม ต้องตามไม่ทันนะครับ อีก 51% ต้องเป็น ในบริษัทกุหลาบแก้วมีสิทธิ์โหวตแค่ 9% ที่เหลือเป็นสิทธิ์ต่างชาติโหวตหมดเลย แล้วมึงจะเป็นบริษัทไทยได้ยังไงครับก็เท่ากับว่าต่างชาติเนี่ยเข้าไปครอบงำกุหลาบแก้วทั้งนั้นเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นเรื่องจริงกุหลาบแก้วไม่ใช่บริษัทไทยและขณะนี้คดียังไม่ถึงที่สุดยังฟ้องร้องกันอยู่เลย นี่ไงครับ แล้วสุดท้ายแล้วระหว่างที่เรามีปัญหากันอยู่คุยกันเนี่ย ไอ้กุหลาบแก้วก็ไปแปลงร่างครับ กุหลาบแก้วจะต้องขึ้นชื่อถือหุ้นในบริษัทชินคอร์ปใช่ไหมครับทำไมเวลาท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ว่าใครถือหุ้นชินคอร์ปบ้างวันนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นอินทัช เข้าไปดูว่าทำไมไม่มีชื่อกุหลาบแก้วอยู่ล่ะ แม่คนมันฉลาดสิครับ วิธีการของไอ้กุหลาบแก้วเนี่ยมันเป็นต่างชาติ control แน่นอน มันก็ไปกระจายร่างมันออกมาอยู่ในรูปแบบของกองทุนต่างประเทศที่เข้ามาถืออยู่ในบริษัทชินคอร์ป ซึ่งอธิบายลึกไปก็จะเข้าใจยากครับมันฝังตัวอยู่ในแอสเพนส่วนหนึ่งฝังตัวอยู่ในกลุ่มบริษัทที่ชื่อว่าไทย NVDR ส่วนหนึ่ง มันได้แปลงร่างกลับมา ซึ่งจะถามผมว่าสรุปแล้วในความเห็นทางผมทางวิชาการ ใครเป็นเจ้าของบริษัทอินทัชหรือบริษัทชินคอร์ปซึ่งมันเปลี่ยนชื่อไป ฟันธง สิงคโปร์เป็นเจ้าของมึงเถียงกูสิว่าไม่จริง สิ่งที่ผมทวงคืนจากพวกคุณก็คือว่า กฎหมายเมื่อก่อนเขาบอก 25% ให้คุณถือหุ้น วันนี้คุณขึ้นไปถือหุ้น 49% โดยการซื้อวุฒิสมาชิก เท่านั้นไม่พอคุณถือหุ้นเลยที่กฎหมายกำหนดไปอีกโดยเทคนิคของกฎหมาย ทำให้วันนี้กิจการโทรคมนาคมโดยเฉพาะบริษัท AIS มันเป็นของต่างชาติหรือจะบอกว่าไม่จริง นี่คือเหตุผลครับว่าทำไม AIS แต่ที่มันเลวร้ายไปกว่านั้น เรามีทางเดียวเท่านั้นที่จะแสดงออกได้ในความไม่พอใจ ก็คือการไปเปลี่ยนค่ายโทรศัพท์มือถือ ของผมยัง AIS อยู่เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนเร็วๆนี้แล้ว มันเป็นเรื่องปัจเจกชนครับผมไม่ยุท่านให้ท่านไปหรอกครับผมให้ข้อมูลท่านอย่างเดียว และข้อมูลนี้ ทำไมผมบอกว่าเป็นทางเดียวที่ผมจะแสดงออกทางการเมืองว่าผมไม่เห็นด้วยกับคุณ ก็ผู้บริหาร AIS คุณเปลี่ยนไหมล่ะไหนคุณบอกว่าคุณเปลี่ยนมือก็ทำไมผู้บริหารมันหน้าเดิมๆ และที่สำคัญ ที่มันเจ็บปวดสุดๆเมื่อกี้เล่าไทยคมใช่ไหมครับ ดาวเทียม4ดวง มันน่านฟ้าเรามันยิงได้แค่4ดวง บริษัทไหนจะเจ๋งอีกก็ยิงไม่ได้แล้วมันยิงได้แค่4ดวง มันควรจะเป็นของคนไทยมันไม่ควรจะเป็นของสิงคโปร์ถูกไหมครับ มันเป็นกิจการที่เกี่ยวความมั่นคงของประเทศแล้วมันกลายเป็นของต่างชาติได้ไงถ้ามึงไม่ขายชาติ ดาวเทียมไทยคม รวมไปถึง ไอสถานีส่งไทยคมที่ลาดหลุมแก้ว เป็นของบริษัทไทยคม ใครเป็นเจ้าของบริษัทไทยคม ก็ชินคอร์ปไงครับ ก็คือบริษัทอินทัชไง แล้วผมจะไปต่อกรเรื่องดาวเทียมกับคุณได้ไงว่าผมทำตัวเล็กๆผมก็ทำได้แค่เปลี่ยนค่ายมือถือเท่านั้นนั่นแหละ ทำไมครับ การที่ต่างชาติเข้ามาถือไทยคมและการที่ระบอบทักษิณนั้นเข้ามาครอบงำดาวเทียมอันตรายยังไง เวลากำนันสุเทพขึ้นพูด ตอนประมาณ 2 ทุ่มกว่า พอท่านสุเทพอ้าปากแอะเท่านั้น มาแล้วบูสกายตัดสัญญาณไปแป๊บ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  ท่านว่ามันเกิดจากอะไรครับ การถ่ายทอดทีวี satellite มันจะต้องวิ่งอยู่บนคลื่นความถี่เมกะเฮิรตซ์ใดเมกะเฮิรตซ์หนึ่ง และสถานีภาคพื้น สามารถจะบี้สัญญาณดาวเทียมนั่นก็คือการยิงสัญญาณอีกอันหนึ่ง เข้าไปอยู่ในช่องเมกะเฮิรตซ์เดียวกันถนนเส้นเดียวกันเข้าใจไหมครับถนนเส้นนี้เมกะเฮิรตซ์นี้ดาวเทียมโทษทีครับดาวไอช่องนี้เมกะเฮิรตซ์เท่านี้ถึงเท่านี้ Blue Sky วิ่งอยู่ สถานีภาคพื้นไทยคมสามารถบี้สัญญาณโดยปล่อยสัญญาณอีกตัวหนึ่งเข้าไปบนถนนเดียวกันได้ ทำไมมันทำได้อะ ก็ไทยคมมันของใครล่ะครับ ไม่ใช่ของชินคอร์ปแล้วครับ นี่ไงวิธีที่ผมจะบอกว่าทำไมเป็น AIS มันลึกครับ มันลึกจริงๆระบอบนี้จะบอกว่าผู้ถือบริษัทที่ออกมาบอกไม่มีคุณทักษิณไม่มีอะไรเกี่ยวพันแล้ว ผมไม่รู้ครับว่าคุณทักษิณมีอะไรเกี่ยวพัน ผมจะรู้ได้ไงครับพวกคุณมันมาหลาย step เหลือเกิน ไปดูในอัตราส่วนถือหุ้นของบริษัท AIS โทษทีครับบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นนี่ครับ มันมีผ่านไอ้ต่างชาติเข้ามาถือมันมีผ่านไอ้ไทย NVDR เข้ามาคือถ้าผมอธิบายลึกกว่านี้อธิบายได้เดี๋ยวพี่น้องจะงง เอาเป็นว่ามันเป็นกองทุนต่างชาติเข้ามาถือและผมจะตรัสรู้ได้ยังไงว่ากองทุนต่างชาตินี่คุณถืออยู่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆกฎหมายเขาห้ามคุณถือกิจการโทรคมนาคมเกินจาก 49% และเขาห้ามคุณเป็นเจ้าของดาวเทียมคนเดียวเว้ยเขาห้าม นี่คือเหตุผล ว่าทำไม AIS ครับ แต่ผมก็พูดได้แค่นี้ว่า ผมมันตัวเล็กๆพวกเรามันตัวเล็กๆก็ทำได้แค่นั้นนะครับไม่เห็นด้วยก็ไปเปลี่ยนค่ายมือถือเพราะไม่รู้จะเอาดาวเทียมกลับมายังไง แต่รอให้มวลมหาประชาชนชนะอันนี้น่าจะมีลุ้นครับ ให้ข้อมูลได้แบบนี้ครับแล้วก็พูดแบบตรงไปตรงมา คราวนี้เรื่องพวกนี้มันลึก มันลึกจริงๆระบอบทักษิณนี่หลายครั้งแก้ไขกฎหมายเพื่อตัวเอง จริงๆแล้วถ้าจะให้แถมข้อมูลว่าที่ผมบอกว่าแก้สัดส่วนถือหุ้นผู้ต่างชาติจาก 25% ขึ้นเป็น 49% มันมีเรื่องที่มันมากก็คือว่า หลังจากซื้อโหวตไปซื้อให้เงินเดือนวุฒิสมาชิกในขณะนั้นแล้วบางส่วน วุฒิโหวตชนะแล้ว พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้มันมีผลวันที่ 20 พระราชบัญญัติกิจการโทรคมนาคม ที่เพิ่ม step ให้ต่างชาติถือหุ้นใน 49% เนี่ย มันมีผลวันที่ 20 มกราคม 2549 เป็นวันศุกร์ รู้ไหมว่าทักษิณขายให้เทมาเซกวันไหนครับ เดาจากนิสัยสิครับ มันขายวันจันทร์เลยครับ กฎหมายมีผล 20 มกรา ขายหุ้นเทมาเซกวันที่ 23 มกราคม 2549 มันเตรียมกันมาเป็นขั้นตอนกันแล้วก็ออกขายไปเลย ผมบอกให้เลยว่า คนคนนี้เนี่ยสุดยอดเกจิอาจารย์แล้วครับ คุณทักษิณชินวัตร เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ ไม่ด่าไม่ว่า แต่ให้ข้อมูล เพราะอึดอัดมานานแล้ว ว่าจะอธิบายยังไงดีว่าทำไมต้องเป็น AIS แต่ผมเปลี่ยนแน่ครับค่ายนี้ ขอบพระคุณครับ
เอาละค่ะ